นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเก้าสิบหก ฝุ่นละอองที่ร่วงโรยกองทัพซอมบี้สลายตัว วินาทีต่อจากนั้นฮวางซางและพรรคพวกก็ได้เข้าไปสังหารซอมบี้กลายพันธุ์ที่พุ่งเข้ามายังกำแพงภายใต้การช่วยเหลือของทหารขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิง ต้องบอกก่อนว่า ราชาซอมบี้ได้สะสมพลังรบไว้มหาศาลท่ามกลางเมืองเหยียนเฉิงเอาไว้ จำนวนของซอมบี้กลายพันธุ์ที่เขาพามาในครั้งนี้มีอย่างน้อยพันกว่าตัว นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ที่ปะปนอยู่ในกองทัพอีกหลายสิบตัวด้วย นี่ถือเป็นพลังรบมหาศาลอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงได้ทำการเตรียมความพร้อมมาตลอดหลายเดือน สร้างป้อมปราการป้องกันการรุกรานอย่างสมบูรณ์แบบ เตรียมระเบิดอย่างเต็มกำลัง อีกทั้งยังมีความช่วยเหลือของฮวางซางและพรรคพวกด้วยแล้วก็ เกรงว่าพวกเขา ก็คงจะต้านทานการโจมตีของซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านี้ไว้ไม่อยู่อย่างแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ แต่ฮวางซางและพรรคพวกในเวลานี้ก็ยังต้องเข้าต่อสู้ด้วยความยากลำบากมากเช่นเดียวกัน ลิกเกอร์จำนวนไม่น้อยได้ถือโอกาสบุกเข้ามาในภูเขาที่กำลังสับสนอลหม่านและสร้างการบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่สงครามที่กินเวลาไปเกือบหนึ่งคืนในที่สุดฮวางซางและพรรคพวกก็จัดการซอมบี้กลายพันธุ์ด้านนอกกำแพงได้สำเร็จ รักษาแนวป้องกันด่านที่หนึ่งนี้เอาไว้ได้ ระหว่างที่ทำสงครามมาตลอดทั้งคืนนั้นฮวางซางก็ค้นพบว่า หลังจากที่เจ้าน้ำเต้าจิ๋วนี้มีสติปัญญาขึ้นมา มันก็แทบจะเปลี่ยนรสนิยมการกินไปโดยปริยาย มันไม่ได้แอบกินพลังงานอีกแต่อย่างใด ตรงกันข้าม มันกลับมีความสนใจในเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านั้นแทน ซากศพของซอมบี้กลายพันธุ์ก็ได้ถูกดูดจนกลายเป็นศพที่เหี่ยวแห้งไปเกือบจะทั้งหมด นี่เป็นความประหลาดอย่างเห็นได้ชัด แต่การแอบกินของมันก็มีข้อดีอยู่ไม่น้อย หลังจากที่กินเลือดเนื้อของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ในจำนวนที่มากขึ้นแล้ว หนวดที่แยกตัวออกมาจากน้ำเต้าก็มีจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย อีกทั้งพลังของหนวดเหล่านี้ก็ยังแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แข็งแกร่งถึงขั้นราชาซอมบี้ก็ตาม แต่กลับสามารถทิ่มแทงทะลุเนื้อหนังของเจ้าลิกเกอร์และเจ้าไทแรนที่อ่อนแอบางตัวท่ามกลางสงครามนี้ได้ จากนั้นก็ทำการดูดกลืนเลือดเนื้อของพวกมันจนเหี่ยวแห้งไปในพริบตาเดียว เพราะว่ามีการช่วยเหลือของหนวดจากน้ำเต้าลูกนี้ ระดับความเร็วในการจัดการซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นเขาก็เริ่มเก็บเคียวทลายวิญญาณเพื่อประหยัดพลังที่เหลืออยู่ไม่มากนักของเคียวทลายวิญญาณด้ามนั้นไว้ แล้วหันไปใช้กริดกระดูกไดโนเสาร์เข้าต่อกรกับซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านั้นแทน ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าไทแรนขนาดใหญ่ที่มีพลังแข็งแกร่งด้านการป้องกันหลงเหลืออยู่บางส่วนก็ตาม แต่หนวดของน้ำเต้าในมือของฮวางซางที่สามารถเสียบแทงเข้าไปภายในร่างกายของพวกมันจนเกิดเป็นโพรงเลือดหลายโพรงก็ถือโอกาสนี้แทรกซึมเข้าไปภายในร่างกายของเจ้าไทแรนเหล่านี้จากนั้นก็ทำการดูดจนร่างกายของพวกมันเหี่ยวแห้งลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นเช่นนี้ฮวางซางจึงกลายเป็นความน่ากลัวที่สุดในสายตาของผู้มีพลังเหนือมนุษย์และผู้รอดชีวิตบางส่วนไปโดยปริยาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขา ซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านี้ไม่เหมือนกับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเหล่านั้นแต่อย่างใด พวกมันกลับกลายมาเป็นของบำรุงที่เขาป้อนให้กับน้ำเต้าลูกนั้นอย่างง่ายดาย ในที่สุดก็จัดการซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านี้ได้สักที เมื่อจัดการกับซอมบี้กลายพันธุ์ทั้งหมดได้แล้ว ฮวางซางก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเล็กน้อย ถึงแม้ว่ากองทัพซอมบี้ที่เหลืออยู่จะมีมากดังภูเขาดังมหาสมุทรฆ่าไม่หวาดไม่ไหวก็ตาม แต่ทางด้านขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงกลับมีวิธีการต่อกรโดยที่พวกเขาไม่ต้องลงมือแต่อย่างใด ขอบคุณทุกคนมาก หลังจากที่พระศากยมุนีตายไป แม่ไม้แห่งความมืดที่มีอายุหน่อย หลังจากที่สามารถกำจัดจิตมารภายในสะสองใจได้จนฟื้นกลับมาเป็นปกติคนนี้ที่กลายมาเป็นหัวหน้าขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงไปในที่สุด เมื่อเห็นท่าทางอันเหนื่อยล้าของฮวางซางและผู้มีพลังเหนือมนุษย์คนอื่นๆแม่ไม้แห่งความมืดก็เดินเข้ามา ใบหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดก็ได้ปรากฏรอยยิ้มแห่งความเหนื่อยล้าออกมาก่อนพูดขึ้นว่า ถ้าไม่ใช่เพราะการช่วยเหลือของพวกนาย องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงของพวกเรา ก็คงจะกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว พี่น้องกว่าหมื่นชีวิตก็คงจะต้องกลายเป็นอาหารที่อยู่ในท้องของซอมบี้ พวกนายเป็นผู้มีพระคุณสำหรับพวกเราจริงๆ หลังจากนั้น แม่ไม้แห่งความมืดก็หันไปโค้งคำนับให้กับฮวางซางและพรรคพวกด้วยความจริงจัง ก่อนจะพูดต่อไปว่า ในตอนนี้ พวกเราสามารถควบคุมกองทัพซอมบี้ไว้ได้ชั่วคราว พร้อมทั้งจัดคนออกไปจัดการเคลียร์สนามรบด้านนอกเพื่อเก็บรวบรวมแกนพลังกลับมา ถึงแม้ว่าพระศากยมุนีจะตายไปแล้วก็ตาม แต่คำสัญญาระหว่างพวกเราก่อนหน้านั้นยังคงอยู่ แกนพลังที่เก็บกวาดมาได้ในครั้งนี้ พวกเราองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงไม่ต้องการ ขอยกให้เป็นรางวัลแก่ทุกคน ค่อยว่ากันหลังจากนี้เถอะครับ ฮวางซางโบกมือไปมา จากนั้นก็มองไปทางกองทัพซอมบี้ที่มีจำนวนนับไม่ถ้วนก่อนพูดขึ้นว่า ตอนนี้หาทางไล่กองทัพซอมบี้เหล่านี้ไปให้ได้ก่อน เมื่อเปรียบเทียบกับซอมบี้กลายพันธุ์แล้ว กองทัพซอมบี้มหาศาลกองนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งทีเดียว เรื่องนี้พวกเราได้เตรียมการเอาไว้แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ทหารแขนขาดที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าวควันปืนก็ยิ้มออกมาก่อนพูดขึ้นว่า ต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของเราเถอะ หลังจากนั้น ทหารแขนขาดก็หยิบเอาเครื่องมือวิทยุสื่อสารขึ้นมาแล้วพูดว่า ปฏิบัติตามแผนการเคลียร์ ครับ แผนการเคลียร์ลงมือได้ วินาทีต่อจากนั้น ก็มีเสียงตอบรับดังออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารนั้น หลังจากที่เสียงตอบรับดังออกมาจากเครื่องวิทยุสื่อสารแล้ว เสียงดังสนั่นอันรุนแรงก็ได้ดังขึ้นมาจากไหล่ภูเขาอย่างฉับพลัน จากนั้น ระเบิดจำนวนมากก็พุ่งตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าภายใต้เปลวไฟที่พุ่งทะยานออกไป ส่งผลให้ระเบิดเหล่านั้นได้ร่วงหล่นลงมาท่ามกลางกองทัพซอมบี้เหล่านั้นทันที ไม่นาน ระเบิดขนาดใหญ่เหล่านี้ก็ร่วงหล่นลงมาท่ามกลางกองทัพซอมบี้จำนวนมหาศาลก่อนจะเกิดการระเบิดและเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกับดอกไม้ไฟที่ถูกจุดขึ้นท่ามกลางยามราตรียังไงอย่างนั้น อีกทั้งจุดร่วงหล่นของระเบิดเหล่านี้ก็เหมือนกับวางแผนมาก่อนหน้านั้นอีกด้วย เปลวไฟและคลื่นกระแทกของระเบิดในเวลานี้ได้ก่อตัวขึ้นและทวีความรุนแรงมากขึ้น จากนั้นก็กวาดออกไปทั่วสารทิศ สุดท้ายก็พังทลายกองทัพซอมบี้ที่มากมายไร้ขอบเขตเหล่านั้นจนแตกกระจายราวกับแม่น้ำที่ถูกปีศาจร้ายกวาดเปลวไฟใส่ยังไงอย่างนั้น แต่หลังจากเกิดการระเบิดรอบที่หนึ่งจนทำลายกองทัพซอมบี้จนแตกกระเจิงไปแล้วนั้น ระเบิดที่ตามมาติดๆก็ทำการระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่นาน ระเบิดที่องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงเก็บสะสมไว้เนิ่นนานเพื่อเตรียมการไว้ใช้ต่อกรกับราชาซอมบี้ก็ถูกใช้จนหมดเกลี้ยง ระเบิดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพซอมบี้บาดเจ็บล้มตายอย่างมหาศาลแล้วเท่านั้น อีกทั้งก็ยังตัดกำลังของกองทัพซอมบี้ไปทีละขั้นทีละขั้นอีกด้วย ท่ามกลางเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอย่างรุนแรง เปลวไฟที่ลุกโชน กลิ่นไหม้เกรียมจากซากศพของซอมบี้และเขม่าวดินระเบิดก็ได้ตลบอบอวนรบกวนประสาทสัมผัสทั้งห้าของเหล่าซอมบี้ทำให้พวกมันเกิดความกระสับกระส่ายอลหม่านขึ้นในที่สุด หลังจากที่ซอมบี้ตกอยู่ในสภาวะสับสนอลหม่านแล้ว แผนการนี้จึงเท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง และหลังจากนั้น หน่วยอาวุธหนักบนภูเขาก็เริ่มแผนการระเบิดขึ้นพวกเขาทำหน้าที่สังหารซอมบี้ที่กำลังตกอยู่ในสภาวะอลหม่านเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง และในเวลาเดียวกัน โดรนจำนวนมากก็เริ่มบินขึ้นสู่ท้องฟ้า โดรนเหล่านี้ได้บรรจุระเบิดควันที่สามารถรบกวนประสาทสัมผัสทั้งห้าของซอมบี้ หรือไม่ก็เลือดสดๆเพื่อดึงดูดความกระหายเลือดของซอมบี้ส่งผลให้ซอมบี้กระจายตัวออกไป เมื่อเป็นแบบนี้ ซอมบี้ที่ไร้สมองเหล่านี้ก็เริ่มค่อยๆถูกเสียงและเลือดสดที่กระจายออกไปเหล่านี้ดึงดูดเข้ามา จากนั้นก็ค่อยๆแยกตัวออกไป สุดท้ายก็สลายตัวออกไปจากเมืองเหยียนเฉิงในที่สุด เมื่อเป็นแบบนี้ ซอมบี้ที่เผชิญหน้ากับภูเขาโชเอียทั้งหมดก็เหลือเพียงส่วนน้อยที่ถูกแยกออกมาเท่านั้น จำนวนซอมบี้เพียงเท่านี้ เกรงว่าคงจะไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้กับภูเขาโชเอียได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาเพียงอย่างเดียวจากปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือ ซอมบี้ส่วนใหญ่ในท่ามกลางเมืองเหยียนเฉิงได้รวมตัวขึ้นมาในเมืองที่ใกล้ภูเขาโชเอียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ซอมบี้เหล่านี้จะรวมตัวขึ้นมาเป็นกลุ่มได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็สร้างภัยคุกคามให้กับองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงอีกครั้ง ด้านองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงจึงต้องเตรียมความพร้อมในการต่อสู้กับซอมบี้เหล่านี้ จำเป็นต้องหาวิธีการกำจัดและสลายตัวซอมบี้เหล่านี้โดยเร็วที่สุด แต่นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำหลังจากนั้น อีกทั้งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับฮวางซางและพรรคพวกแต่อย่างใดด้วย หลังจากที่ผ่านศึกสงครามมาหนึ่งวันหนึ่งคืน ฮวางซางที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ทุกคนก็หมดสิ้นพลังลง ถึงแม้ว่าจะปล่อยให้เจ้าเด็กน้อยรักษาการเพื่อให้ตัวเองเอนกายนอนหลับก็ตาม แต่นี่ก็เป็นคืนหนึ่งที่ฮวางซางไม่สามารถนั่งสมาธิหลับตาเพื่อหล่อหลอมยันในเวลานี้ได้ เขาเหนื่อยมากจริงๆ หลังจากที่ฮวางซางหลับไปและเข้าสู่ความฝัน รอยยิ้มหนึ่งที่ดูเลือนลางก็ได้ปรากฏขึ้น หลังจากนั้นฮวางซางก็กระตุกยิ้มมุมปาก หลับไหลไปพร้อมกับความหอมหวาน